โอเคครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม World Flipper นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมารีวิวระบบ อบิลิตี้โชล นะครับว่า มี จุดเด่นยังไงนะครับ แล้วใช้การยังไงนะครับผมนะ โอเคครับ ก่อนก็คือเข้าไปในตัวละครนะครับนะ ตัวละครเนาะ แล้วก็เข้าไป เรียนรู้ ability นะครับนะ โอเค ก็ สำหรับตัวละครที่เรา อยากอัพตัวไหนมันจะเหมือน ability นะครับ ก็คือให้เราคลิกไปปุ๊บนะครับ ตัว ability soul จะดูฝั่งตรงหน้าตัวละครนะครับเนี่ยให้เราติ๊กว่าเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าใช้ ability soul ใช่ไหม ใช้ ability soul หากใช้ ability soul ตัวละครที่ใช้จะเรียนรู้ ability ใช่ไหมครับ โอเคเราก็คลิกใช้ใช่ไหม พอมาถึงตอนนี้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งแล้วนะครับ คือ ตัวละครธาตุไหนจะใช้อาวุธได้เฉพาะธาตุนั้นนะครับ อย่างเช่นตัวที่ผมกดมาเป็นธาตุลมใช่ไหมจะไม่สามารถใส่อาวุธของธาตุแสงได้ นะครับ เห็นไหมใส่ได้เฉพาะอาวุธธาตุลม ผมเคย คิดที่จะอัพตัวละครตัวนี้นะครับ นะ ตัวละคร นี่นะครับธาตุแสงของผมผมจะเอา ขวานสายฟ้ายัดให้นะครับ แต่ว่ามันยัดไม่ได้ ผมก็งงว่าเอ้าทำไม อันเนี้ยเนี่ยก็คือข้อจำกัดของมัน ก็คือถ้าธาตุไหนก็ใช้ได้เฉพาะธาตุนั้นนะครับ อันนี้คือข้อจำกัดนะ โอเค แล้วพอสมมุติเราใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะ ใส่แล้วจะเป็นเนี่ย ผมใส่ตัวซิลตี้นะครับ ทดสอบให้ก่อนเลย ก็คือผมยัดขวานธาตุลมให้นะครับ ก็คือเนี่ย เราก็จะได้เมื่อตั้งค่าเป็นตัวละครหลักในขณะที่คุณสมบัติ ลอยตัว พลังโจมตีของธาตุลมบวก 30% อันนี้คือข้อสังเกตข้อที่ 2 นะครับ คือเรา ใส่ ability soul เราจะใช้ได้แค่อาวุธตัวนั้นขั้นแรก อันนี้เป็นความสามารถพิเศษของอาวุธ ตัวนี้ขั้นแรกนะครับ ขั้นสุดท้ายขั้นแม็กคือ 60 นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าอัพเต็มแล้วจะไปใส่แล้วมันจะได้แม็กหรือเปล่า อันนี้ไม่เกี่ยว ก็คือใส่แล้วได้ขั้นหนึ่งนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราใช้ได้ไม่ได้นะครับอันนี้ข้อสังเกตที่ 3 ให้เรา ออกไปหน้าตัวละครเหมือนเดิมนะครับ แล้วให้เราไปกดตรงที่ จัดตั้งปาร์ตี้นะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ ability ที่เปิดใช้นะครับนะ ปึ๊บเข้ามาใช่ไหม สังเกตไหมครับเนี่ย เมื่อตั้งค่าเป็นตัวละครหลักในขณะที่ มีคุณสมบัติ พลังโจมตีของธาตุลมตัวละครบวก 30% เห็นไหมใช้ได้แล้วข้อสังเกตข้อที่ 3 ใช่ไหมข้อที่ 3 หรือข้อที่ 4 นี่แหละ ก็คือจำเป็นที่จะต้องเป็นตั้งเป็นตัวละครหลักเท่านั้นไม่งั้น ability ใช้ไม่ได้ เข้าใจไหมครับก็คือถ้าเราไม่ตั้งเป็นตัวเมนจะใช้ไม่ได้ตอนแรกผมนึกว่ามันใช้ได้ทั้งสองผมเลยใส่ตัวนกฮูกด้วย ผมเลยใส่ตัวนกฮูกด้วยนะครับตัวนกฮูกผมมีนะผมมีอาวุธนะครับเดี๋ยวไปเปิดให้ดู ผมก็เลยเอ้าชิบหายแล้วผมนึกว่า2ตัวรวมกันจะใช้ได้ แต่อันที่จริงมันใช้ได้เฉพาะ ตัวละครที่เป็นเมนนะครับตัวละครที่เป็นตัวละครหลักนะ เนี่ยเดี๋ยวสังเกตได้จากการที่เปิดเหมือนเดิมครับ ability ที่เปิดใช้ อันนี้คือ ability ที่ใช้ได้ใช่ไหมครับ ability ที่เปิดใช้อันนี้คือ ability ที่เปิดใช้ไม่ได้เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเมื่อตั้งค่าเป็นตัวละครหลักตัวเองปล่อย skill รวมไม่เกิน3ครั้งเนี่ย คือมันเป็นอุปกรณ์เป็น ability soul ที่เราใส่เข้าไปแต่มันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันจำกัดให้เป็นว่าต้องเป็นตัวละครหลัก ใช่ไหมครับอันนี้คือข้อสังเกตนะครับ โอเคก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เราสามารถเปลี่ยน ability soul เดี๋ยวเราสามารถเปลี่ยน ability soul แล้วก็ถอด ability soul ได้แต่ต้องเสีย ตัวนี้นะครับลูกแก้วตีเหล็ก ซึ่งไอ้ลูกแก้วเนี้ย ที่ผมรู้ๆเลยคือได้มาจาก quest แหละแล้วมันก็จะแจกมาให้เองตามเราผ่านด่าน แต่เราสามารถย่อยอุปกรณ์ได้นะครับย่อยอุปกรณ์ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมเอาไปพูดในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วก็สามารถกดติดตามที่เพจ AraFamily ได้นะครับผมจะส่งลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ